ใหม่ชุดเครื่องครัว SHARP Amethyst สวยหรูด้วยสีสันดุจอัญมณีสีม่วง
ฮัลโหลค่ะพี่หมวย
หายไปไหนมาจ้าปล่อยให้พี่เตรียมของอยู่คนเดียว
ไม่อยากจะบอกไปเล่นโยคะ
อื
ตอนนี้ต้องกลับไป
มฟิต
fit and firm ค่ะ ไม่ใช่อะไรเพราะเล่นโยคะเนี่ยมันจะรู้สึกสดชื่น เหมือนกับเป็นการบริหารแบบจากภายในสู่ภายนอกอะไรอย่างนี้เลย
อืม พี่ก็ชอบสนับสนุนค่ะโยคะนี่ได้ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยฝึกสมาธิ
ถูกต้องค่ะ นี่เตรียมจะทำอะไรให้น้องทานคะเนี่ย
เมนูนี้เนี่ยเหมาะสำหรับน้องมากเลยค่ะหลังออกกำลังกายเนี่ยถ้าได้ดื่ม
ค่ะ
Freshy Fruity รับรองสดชื่นหายเหนื่อย
โอ้โห ได้ยินชื่อก็รู้สึก fresh ขึ้นมาแล้วค่ะ
เมนูนี้อย่างที่บอกนะคะว่าสดชื่นมากแล้วก็ผลไม้ของเราเนี่ยลองจับดูสิคะจานเย็นเจี๊ยบเลย
ค่ะ อ๋อ คือเราเอาไปแช่มาก่อนใช่ไหมคะ
แช่เย็นมา ใช่
อุ้ยอย่างนี้โอเค
เรามีแอปเปิลเขียวนะคะมีสับปะรดแครอทเสาวรสบีทรูทเลมอนแล้วก็
ค่ะ
celery ค่ะ
อือหือ แค่ได้ยินชื่อก็น่ากินแล้ว
เราใช้เครื่องสกัดน้ำผักผลไม้ค่ะ
อ๋ออุ๊ยตายแล้วอยากดื่มมากๆเลยค่ะ แล้วทำไมต้องสีเข้ากับชุดขนาดนี้คะพี่หมวย
ก็ชอบสีม่วงอยู่แล้วค่ะเดียอัญมณี amethyst เนี่ยชอบมากพอไปเจอเครื่องสกัดน้ำผักผลไม้สีนี้ก็เลยต้องรีบเป็นเจ้าของรีบซื้อเลยค่ะเดีย ไม่ได้ซื้อมาเครื่องเดียวนะคะคือซื้อมาทั้งคอลเลกชันเลยค่ะ
ก็นี่ไงคะ เยอะแยะมากมายไปหมดเลยค่ะ อะไรบ้างคะเนี่ย
เครื่องผสมอาหารเครื่องปิ้งขนมปังและเตาอบค่ะและเมนูของเราในวันนี้ค่ะทำง่ายมากเลยเราก็จะนำผลไม้ทั้งหมดเนี่ยใส่เครื่องสกัดน้ำผักผลไม้ของเราซึ่งเดี๋ยวดูสิคะนี่ช่องใส่ผักผลไม้ของเราเนี่ยใหญ่เป็นพิเศษ
ค่ะ เออ ใหญ่ใหญ่จริง
ค่ะเดี๋ยวเราจะใส่ทีละอย่างนะคะ
อืมอร่อยชื่นใจมากเลยค่ะ
สดชื่นสดชื่น
สดชื่นมากแล้วกินแล้วรู้สึกหน้าใสเลยค่ะ มันเต็มไปด้วยผลไม้
อืม หอมมากๆด้วยค่ะท่านผู้ชมคะ
ถูกต้องค่ะ ว่าแต่นะคะพี่หมวยเดย์แอบสังเกตว่าช่องใส่ผลไม้รู้สึกว่ามันจะใหญ่มากเป็นพิเศษนะคะ
เดียช่างสังเกตจริงๆเลยค่ะเดียดูนี่ค่ะนี่เป็นช่องที่สำหรับรองกากผักผลไม้
ค่ะ
ใหญ่มากบรรจุได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรค่ะเดีย
โอ้โหเยอะมากเลยนะคะ
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าถอดออกมานะคะจะมีแผ่นกรองสแตนเลสค่ะซึ่งสามารถถอดล้างออกได้ง่ายไม่เป็นสนิมด้วยและที่สำคัญที่พี่ชอบมากที่สุดก็คือมีระบบ
อือหือ
safety ค่ะเดีย
ค่ะ
คือถ้าเดียประกอบเครื่องไม่สมบูรณ์เนี่ยเครื่องจะไม่ทำงานคือเปิดไม่ได้
เหมาะกับคนอย่างเดียมากๆเลยค่ะ เพราะว่าชอบทำอะไร
เพราะบางทีชอบลืม
เออชอบหรือชอบทำอะไรไม่เสร็จสักที หลุดตรงนั้นบ้างหลุดตรงนี้บ้างเหมาะมากจริงๆค่ะถ้าเกิดว่าอยากจะรู้เมนูหลายคนอาจจะจดไม่ทันนี้ต้องทำไงคะพี่หมวย
อืม ค่ะ ต้องไปดูที่นี่ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท Thaicity ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะแล้วก็อยากชวนไปเล่นเกมสนุกๆที่ Facebook Shopee Club ด้วย
ใช่ค่ะ มีเกมที่ชื่อว่า The Memory นะคะ จับคู่ท้าความจำค่ะ ง่ายๆเลยเพียงแค่จับคู่ ผลิตภัณฑ์ไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นหม้อหุงข้าวกระติกน้ำร้อน หรือว่าเครื่องปั่นน้ำผลไม้นะคะ ให้ได้มากที่สุดในเวลาที่กำหนด แค่นี้รับรางวัลไปเลยง่ายจริงๆ
อื มขอให้มีความจำดีค่ะ เกมนี้สนุกมากต้องไปเล่นนะคะ
ค่ะ
การดื่มน้ำผักผลไม้ให้ได้คุณค่าวิตามินสูงแนะนำให้ดื่มทันทีค่ะ แต่หากต้องการดื่มแบบเย็นชื่นใจ ควรนำผักผลไม้ไปแช่เย็นก่อนนำมาสกัดค่ะ เพราะหากนำมาสกัดก่อนแล้วนำไปแช่เย็น จะทำให้ตกตะกอนไม่น่ารับประทาน แถมวิตามินบางชนิดอย่างสูญหายไปอีกด้วยค่ะ